วันนี้เป็นใครวะแว่นตา
ฮะ
อะไรเนี่ยเอามา
เฮ้ยตาลอย
อย่าไปแกล้งแก๊ปเอามา
แว่นตามา
นี่แปลกว่ะ
นุกมีสองชั้นเลย
โอ้ย มา เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่านานทีจะได้มา เที่ยวที่ทะเล
ข้าถ่ายด้วย
มันคุยกับใครวะ
ข้าถ่ายด้วย
มาอยู่ตรงกลางสิ
บอกใครอยู่ตรงกลาง บอกใคร
ผมนี่ไง
เหรอ
ใช่
เฮ้ย
คู่กับพี่ไป
เฮ้ย
ขยับที่ให้มันหน่อยดิ
ไอโอมทำไมมึงไปพูด
มา
หวานหวานใส่พี่ปายทำไมวะ
คุณ
โอ้ย
คนข้างๆคุณเป็นใครเหรอ
เหรอ
โอมไงโอม
เขาชอบคุณเหรอ
ไอ้แก๊ปมาดิ
คุณ
พูดเป็นใครวะ
เสียงอะไรวะแถวนี้วะ
มา
อะไร
เฮ้ย
มาถ่ายรูปกันนานทีมาเที่ยวน้ำตก
คุณครับคุณครับเฮ้ยทำไมเขากอด
อะไร
เฮ้ย
คุณด้วย
ถ่ายสิ
คุยกับใครอ่ะ
ทำไมเขากอดคุณด้วย
คุณมาถ่ายรูปสิเดินขึ้น
มึงเป็นอะไรดิปายทำไมไม่ถ่าย
เสียงใครอ่ะ
มา
พี่คุยกับใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมึงได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ถ้าเขากอดคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
เฮ้ย ไอ้ไปกูไม่ได้ทำ
เฮ้ย ถาดมาจากไหนวะน้ำตก
แล้วจะไปตีโอมทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เห็น
ลมสงสัยลมแรง
ใครทำ
สงสัยลมมันแรง
มึงทำเหรอพี่
เอ๊ะอะไรนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
มึงเหรอ
เอ้า
เอาถ่ายรูป
จะไปแกล้งโอมอีก
ถ่ายรูป
นั่นเฮ้ย
เฮ้ย นวดเหมือนกันเลยโอม
โอ้โห โอ้โห
อ๊อฟ
ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งกูว่ากูเห็นแน่ใครทำ
นวดเหมือนกันเหรอเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นวะ
ใครวะเอาถ่ายรูป
เอามาอย่าไปแกล้งโอม
อะไรวะ
ผมขอถ่ายรูปด้วยนะแต่ผม
พี่ไปคุยกับใครอ่ะ
ไม่ชอบให้ผู้ชายคนนี้อยู่ใกล้คุณ
อ่ะ มาได้มา
เอามาถ่ายรูปพวกเรา
อะไรวะ
แล้วจะมาอยู่ใกล้อะไรเดี๋ยว
กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำเฮ้ย
มึงเหรอ อ๊อฟ
ไม่มีมึงก็ดูมันลอยอยู่นั่นน่ะ
ตบเหรอ
ผมไม่ทำ
อย่าไปแกล้งโอม
เฮ้ยเอาละ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ กู
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไม่ได้ทำกู
ถ่ายรูปกัน
ใครอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำ
ถ่ายรูปกัน
มา
มึงทำน้องแก๊ก
เอาถ่ายรูปใครอะพี่
เอาก็ถ่ายกับเทวดาไง
ถ่ายรูปคนเดียวไม่ชวนเพื่อนเลย
ถ่ายรูปใครเหรอฮะ
มา
โอ้
ไอ้รู้สึก
จะได้ถ่ายรูปไปเลย
<laughs> ทำไม
มาถ่ายรูปรวมกันเร็วๆได้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
สองดอกแล้วมือนี่นะ
มันมีถาดกวนเราอ่ะ
ผมถ่ายด้วยคุณ
ได้ เฮ้ย
เอ้ยเหมือนอะไรวะ
ไม่เกี่ยวเข้ามาดิครับ
คุณถ่ายด้วย
โอเคพอถ่ายแค่รูปเดียวก็พอ
มึงถ่ายรูปใครทำไมมึง เอาช่องว่างไว้
เออ
จังหวะอะไรก็ให้ถ่ายด้วยหน่อยนานๆทีได้มาเนี่ย
ใครมึงพูดกับใครอีไป
ใคร
ไอ้ยุง
เอ้ย
ยุงเยอะมากเลย
เดี๋ยว นอกจากเทวดามีชื่ออื่นอีกไหม
ฮะ
คุยกับใครวะ
นอกจากเทวดามีชื่ออื่นอีกไหม
พี่บ้าแล้ว
โม่ ต้องพาเราไปโรงพยาบาลนี่
คุยกับใครวะ
คุยกับใครเออช่าง
อีนี่มันเริ่มบ้าแล้ว
ใช่
คุณ
เดี๋ยว
ผมมีความสุขมากเลยที่ผมได้มาเที่ยวกับคุณ
นอกจากชื่อว่าคุณชื่อเทวดาแล้วคุณมีชื่ออะไรอีกไหมแต่ได้เรียกถูก
เออฟัง
ผมชื่อว่าเทวดาหลาม
ผมจะจีบ